โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรม 3 นวัตกรรมคือ จิตศึกษา Problem Based Learning และ PLC เป็นโมดูลของมูลนิธิลำปลายมาศพัฒนา โครงการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นวัตกรรมจิตศึกษา งอกงามสู่ความไม่มี มี 3 กระบวนทัศน์คือ 1. การสร้างสนามพลังบวก 2. จิตวิทยาเชิงบวก และ 3. กิจกรรมจิตศึกษา จิตศึกษา มีกิจกรรมอยู่ 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 กิจกรรมจิตศึกษา จัดกิจกรรมในช่วงเช้าก่อนเรียน 30 นาที เพื่อพัฒนาปัญญาภายใน การมีสติ การครุ่นคำนึงให้เห็นคุณค่าของสรรพสิ่ง อีกทั้งเพื่อการเตรียมความพร้อมของนักเรียนให้อยู่ในสภาวะของคลื่นสมองต่ำ และมีความพร้อมในการเรียน รูปแบบที่ 2 กิจกรรมบอดี้สแกน จัดกิจกรรมช่วงก่อนเริ่มเรียนช่วงบ่าย 20 นาที เพื่อการพักผ่อน สงบ ผ่อนคลาย ได้เห็นตัวเองทั้งกายและใจ ได้ฝึกโหมดรู้ สติ จัดกระทำจิตใต้สำนึก การบรรจุข้อมูลเชิงบวก รูปแบบที่ 3 กิจกรรมโยคะ จัดกิจกรรมช่วงก่อนเริ่มเรียนช่วงเช้า 30 นาที โดยจะจัดกิจกรรม 1 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อการฝึกควบคุมตัวเองทางด้านร่างกายและจิตใจ มีสุขภาพแข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดี พัฒนาด้านจิตใจ และอารมณ์ของเด็กให้มีโอกาสอยู่นิ่งกับตนเอง และมีความกระตือรือร้น นวัตกรรม Problem Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้แบบหน่วยบูรณาการ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ด้วยการนำเอาสาระวิชาวิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษา การงานอาชีพและเทคโนโลยี ศิลปะ และวิชาหน้าที่พลเมืองรวมเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นการฝึกนักเรียนในการแก้ไขปัญหา เกิดเป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหานั้นๆ ทำให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 และเกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง 5 ด้าน นวัตกรรม PLC เป็นนวัตกรรมเพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน นำไปสู่การพัฒนาองค์กร พัฒนางาน ทำให้ทุกคนในองค์กรเห็นเป้าหมายร่วมกัน และรู้วิธีทำสู่เป้าหมายนั้นได้สำเร็จ